สวัสดีทุกคนครับอัวเจ้านี่อยู่ที่สะปันจังหวัดน่าน หมอกเลยได้ไหมเลย <laughs> เย็นเย็นเย็น หลังจากเดินทางขึ้นมาจากกรุงเทพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าถึงม่อนแจ่ม อยู่ม่อนแจ่มสองวัน อ๋ออยู่ลำปางก่อนวันหนึ่งแล้วก็ไปม่อนแจ่มสองวัน แล้วก็เข้ามาที่จังหวัดน่านนะครับ ก็ เต็มอิ่มกับทริป ภาคเหนือหลังจากที่ น้องชายที่ น่าชื่นชมของเราทำหน้าที่เสร็จนะครับเสกสรรออกวันเมืองบางสั้นก็ชวนผมมาเที่ยวขึ้นมาเที่ยวที่นี่ ตอนนี้ก็เดินใต้รูปอยู่กันโน เอ่อ บรรยากาศที่สะปันนี้ ผมนึกถึงคีรีวงศ์เลยแต่ว่าที่นี้มันเป็นภาคเหนือแล้วอากาศมันเย็น หมอกมันจะมานะ บ้านเราที่คีรีวงศ์กันเนี่ยมีมีมีป่านนี้เมื่อนะป่านปูนข้ามฝั่ง แม่น้ำสายหลักของที่นี่แม่น้ำลำน้ำว้า ลำน้ำว้าโอ้หมาเหล็กเดียวนะตามไป นี่ ลืมเอาเสื้อกันหนาวมาเพราะคิดว่ามันจะ ไม่น่าจะหนาวต่อไรแต่ว่าสุดท้ายแล้ว หนาว <laughs> อากาศดีแต่ว่าที่นี่มันปันซูไม่รู้ก็ไม่ค่อยตื่นเช้ามากินกาแฟกันหรือว่าเขารับกันบ่ายๆนี่ถ้าเป็นบ้านเราร้านกาแฟเต็มหมดแล้วร้านน้ำชาไปนั่งเล่นเรื่องเพื่อนเนี่ย อากาศดีมากครับ หนาวหนาว นี่มีน้องเขาขับรถเครื่องมาเต็มไหนไม่รู้น้องขับมาจากไหนเนี่ย
ขับมาจาก ปัวครับ
อ๋อมาจากปัวคนที่นี่เหรอ
ไม่ครับมาเที่ยวเฉย
อ๋อ พี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าที่เนี่ยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกแต่วันรอบนี้มากันหลายคนพา รถยนต์พารถตู้กันมา ขับมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ขับออกจากที่นี่มาตีห้าครับ
อ๋อโอ้ขับเช้ามืดเหรอ
ครับ
ไม่หนาวเหรอ
ก็หนาวนิดหน่อยครับ
ระหว่างทางมันน่าจะหนาวใช่ไหม
ครับมีหมอกเต็มระหว่างทาง
แต่ ถ้าคนในพื้นที่คนในจังหวัดน่าจะคุ้นคุ้นชินเส้นทางใช่ไหมเคยเคยขึ้นมาใช่ไหม
ขึ้นมาที่นี่ครั้งที่สาม
อ๋อโอเคโอเคโอเค บัง น้องมันครับมาจากอำเภอปัวข้างหลังนู้นครับมาตีห้า <laughs> รู้เย็นตาย บ๊ายบาย